สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกับผมมาแลน excavator ทู นะครับ พบกับบรรยากาศยามเช้า แปดนาฬิกานะครับ เป็นฝุ่นอีกแล้วนะครับ <coughs> รู้สึกว่าจะเจ็บคอแล้วนะครับ วันนี้อากาศเย็นๆ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวนะครับ รู้สึกคันเนื้อคันตัวไม่สบายครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า หกล้อ รถร่วมมาใหม่ครับ เหมาะใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ แต่งยังแจ่มเลยนะครับ แต่งเลส เครื่อง สามร้อย เอช พี นะครับ สามร้อย แรงม้านะครับ หกล้อ จะมีอยู่เครื่อง สามร้อย อยู่สองคันนะครับ คันสีฟ้ากับคันสีเขียวนะครับ คันนี้ ร้อยเก้าห้า นะครับ ไม่มีโบนะครับ เป็นเครื่อง เอ่อ ธรรมดานะครับ ไม่มีเทอร์โบครับ แต่เขาบอกว่าเปลี่ยนสปริงวาล์วแล้วนะครับ ก็แรงขึ้นนิดนึงนะครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดเข้ามารับชมใหม่นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เอ่อ คันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเครื่อง สามร้อย อีกคันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาชอบแต่เครื่องใหญ่นะครับ เรื่องน้ำมันเขาไม่ซีเรียสนะครับ เขาบอกมาว่าขอให้สบายจะ เอ่อ ขับสบายครับ จริงนะครับ คันนี้ไม่เคยได้ดันตูดสักทีนะครับ ลองออกตัวนี่ดีดปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะครับ เหมือนว่าแรงแรงเขาเยอะมากนะครับ เครื่อง สามร้อย นะครับ เป็น เป็นกระทะ สิบ น็อตนะครับ สิบ น็อตเท่ากับ สิบ ล้อเลยนะครับ แต่คันนี้ก็ยังดูไม่ใหญ่มากครับ อีกคันที่รับประคอบเครื่อง สามร้อย นะครับ ใหญ่จริงนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูครับ สีแดงออก ชมพู นิดๆนะครับ อมเหลืองไอ้อมแดงนะครับ ใส่เต็มหน้าเต็มหลัง <laughs> เครื่องใหญ่ใส่ไปเยอะเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปไม่ได้ครับ อย่างดีนะครับ ไม่ค่อยย้อนแสงเท่าไหร่เช้านี้ครับ แดดไม่ค่อยยังไม่ออกครับ แต่ย้อนแสงนี่ตักยากเลย หันหน้าไปทางตะวันออกด้วยครับ ผมยังมองหาหมอก๋วยเตี๋ยวยังไม่ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูช่วงท้ายๆนะครับ ถ้ายังติดต่อกันจนจบคลิปนะครับ จะเห็นแน่นอนนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ติดหลุมเกือบมิดล้อนะครับ ยังไปได้เฉยนะครับ ใส่เยอะด้วยนะครับ ใส่ท่อสิบล้อเลย อยู่อีกหลายวันนะครับ อยู่กันยาวๆไปเลยครับ อ่า เช้านี้รู้สึกว่าจะมา เอ่อ ห้าคันแล้วนะครับ คันนี้คันที่สาม สี่ ห้าคันแล้วนะครับ สายๆน่าจะมาเพิ่มอีก สองสามคันนะครับ ดินเหนียวจริงๆนะครับ ซอยไม่ออกเลยครับ ขนาดซอยก้อนเล็กๆยัง ยังติดกันหนืดๆๆแล้วนะครับ แล้วก็กินน้ำมันด้วยครับแมคโครครับ ไม่เหมือนดินแข็งเราตักแล้วก็แล้วเลยนี่ดิน หนืดนะครับ ผมใช้โหมดธรรมดานะครับ ใช้โหมด โหมดอีโค ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นบางทีครับ บางทีก็ใช้โหมด P แต่ก็ไม่อยากใช้ครับ ถ้างานไม่รีบจริงๆครับ มันก็ไม่ใช้ครับ จะได้ช่วยประหยัดน้ำมันเถ้าแก่ด้วยครับ แต่ถ้าโหมด P มันงานมันได้ไวกว่าครับ มัน มันไม่งึกงักนะครับ มัน smooth เลยเวลาเราตักดินนะครับ มันไม่มีช่วงให้แบบ งึกงักงึกงัก มัน smooth ไปเลยเวลาดึงดิน เวลาโยนดินขึ้นหกล้อครับ มันพลิ้วไปหมดนะครับ มันไม่งึกงักงึกงักนะครับ ถ้าเป็นโหมด โหมด E ครับ มันจะงึกงักงึกงักบ้างเป็นบางช่วงนะครับ คันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอช พี ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับ เครื่อง Isuzu Deka ครับ จริงดินไม่แห้งนะครับ มันมีฝุ่นเฉยๆครับ มันก็ดูฟุ้งไปหมดเลย ไม่ได้เป่ากองมาเกือบเดือนแล้วครับเนี่ย ไม่มีที่เป่าครับ กองน่าจะตันครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง เอ่อ กล้องมือถือ เอาไว้บนคันนานะครับ อยากให้เห็นมุมด้านนอกบ้างนะครับ ไม่ใช่มุมเดิมๆแบบนี้ครับ บางทีใช้เขาถ่ายให้ก็เกรงใจนะครับ แต่ถ้าถ่ายเองก็ได้แค่นี้แหละครับ เท่าที่ทำได้ครับ จะเบื่อกันหรือเปล่าวะครับ กลัวจะเบื่อมุมเดิมๆแบบนี้กันนะครับ ไปคันสุดท้ายแล้ว ไอ้คันเครื่องสามร้อยแล้วไอ้ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่มานะครับ เกลี่ยทางรอก่อนนะครับ เขาก็มานะครับ ไม่นานหรอก รถวิ่งไวครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นานๆจะมีรถแต่งสวยๆมาทุกทีครับ วิ่งข้ามสะพานนะครับ แล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ โลครับ แต่ไม่ได้วิ่งบนลาดยางครับ วิ่งบนลูกรังไอ้ถนนไอ้ถนน อ่า ลูกรังครับ <laughs> ลิ้นพันครับ ลิ้นพัน ลิ้นพัน <laughs> นี่ครับตักแนวยาวไปนู่นนะครับสิบ สิบไร่กว่า นู่นแล้วครับ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะดึงไปเรื่อย ดินอย่างนี้ดึงทีเดียวไม่ได้ระดับอ่ะ <laughs> ต้องต้องเกาครับ ดินเหนียวครับ ไม่เหมือนดินร่วนๆร่วนๆดึงทีเดียวก็ได้ระดับเลยครับ หรืออยู่ที่เราฝีมือไม่ถึงด้วยมั้งครับผมว่านะ ไม่เกี่ยวกับรถเลย เกี่ยวกับคนขับนี่แหละฝีมือยังไม่ถึง อ๋อสงสัยจะอดดูแล้วนะครับตอนนี้ก็สิบนาทีกว่าแล้วครับต้อง ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปหน้านะครับสำหรับ อ่ารถประคอบสามร้อยนะครับเครื่องสามร้อยนะครับลากพ่วงด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ